เข้าโรงพยาบาลก่อนเด้อไปเอายาก่อน ตอนนี้ผู้ป่วยที่จะต้องรีเฟอร์ต้องไปขอนแก่น มารับที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเป็นจุดแพ็คยาทั้งหมดทั้งอำเภอก็ต้องมาเอายาที่นี่
จะไปแจกจ่ายที่ไหนบ้าง
แล้วก็ไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆในเขตตำบลต่างๆใช่ วันนี้จะไปที่เทศบาลแล้วจะไปดูที่จุดรวมพลของเทศบาลตำบล Nonsung อะไรที่ว่าสัมภาษณ์ วิธีการช่วยเหลือ
ถามใคร ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอ Nonsung นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ ลดลงแต่ลดลงไม่มาก
ลงไม่มากนี่ท่วมมานานหรือยัง
ท่วม อาทิตย์แล้วครับอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณ7 วัน
แต่ก็น้ำก็ยังทรงตัวอยู่
ครับแต่ลดเรื่อยๆตอนแรกก็ลด ประมาณ 2-3 วัน ตอนนี้ยังตึงอยู่ครับลดน้อย จาก10 เซนเนี่ย มันจะเหลือประมาณ3
อ๋อ
เซน4 เซนลดลงมาเรื่อยๆเฉพาะในเขตเทศบาลมี13 ชุมชน
13ชุมชน
มีที่ท่วมมีสวนผักสวนผักเหนือสวนผักใต้สวนผักกลางชุมชนบัว1บัว2บัว3กระพี่ฐานปู น้ำมันสูงช่วงนี้ท่วมหมดเลยครับท่วมเยอะเยอะเยอะในรอบหลายปี
ท่วมถือว่า ท่วม ทางเทศบาลนี่มีจัดหน่วยไปช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างเรื่อง
ก็มีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ ดับเพลิงเนี่ย แล้วก็พวกอาสาสมัครอปพล
อ๋อ
แล้วก็มี พวก ช่วยกันหลายหน่วยงานครับมันมาไม่ถึง5 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
มาก็มาปุ๊บมาแบบ
คือน้ำมันมาเร็ว
ใช่มาเร็ว มาเร็วที่เราก็ช่วยเหลือคือการ อพยพคนเนี่ยจาก ไอ้ที่โดนน้ำท่วมนี่ออกมา
อ๋อ
เรามีเรือท้องแบนแล้วก็มีเรือหางยาว
ครับ
เข้าไปช่วยชาวบ้านออกอพยพขึ้นมาอยู่ที่สูงก็มีผู้บริจาคหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาบริจาคเรา
ก็มีหน่วยงานมาบริจาค
ใช่
เราก็ไปแจกจ่าย
ครับแต่ละเทศบาลแต่ของเอกชนมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ครับแล้วเราการช่วยเหลือต่อจากนี้ไปเราจะมีการช่วยเหลืออะไรต่อไปจาก
ช่วงต่อไปก็คงจะดูแลเรื่องสาธารณสุขเรื่องเกี่ยวกับ เท้าเปื่อยอะไรเงี้ยตามมาแจกยาแจกอะไร
อ๋อ หลังจากที่น้ำลดลงไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
ชุมชนไหนคืออยู่ที่ลึกเนี่ยอยู่ที่โดนน้ำท่วมเยอะๆเขาก็อพยพขึ้นมาอยู่ที่สูง
อ๋อเราก็จะ
มีประมาณ 3-4 จุดอะที่อพยพขึ้น
จะมีเรือ วิ่งรับส่งในหมู่บ้านในชุมชนจะมีเรือของเทศบาลคอยส่งอาหารส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็ยาจะไปด้วย แล้วน่าจะเป็นศูนย์รวมช่วยเหลือทั้งอำเภอศูนย์ใหญ่ ของอำเภอ Nonsung จะมาศูนย์รวมจะอยู่ตรงนี้นะมีของทหาร มาสนับสนุน1 กองร้อย แค่ที่น้ำไหลผ่านคือระดับน้ำ น้ำเชี่ยวกราด
เพราะบ้านครูนั่นก็ลงจะแข่บ่พอคืบเลย ที่นี่จะเข้าไปก็กลัวตะเข
เดียว
อ่า
คิดไม่นาน
อันนี้แก้คันนะคะกิน1 เม็ดเช้ากลางวันเย็นตัวนี้จะช่วย
แค่คัน
อ๋อ
ดีๆ เนี่ยนะคะล้างน้ำด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์ก่อนก็ได้เราก็เช็ดด้วยครีมอันนี้เราก็ต้องเช็ดให้แห้งนะคะเราพยายามอย่าโดนน้ำตัวนี้คือมันแพ้มากให้กินมันจะง่วงนอนนิดๆค่ะ
ถ้าแพ้มาก ค่ะ
กินก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้มีผลมาก ดูค่ะแอลกอฮอล์มา
แต่ว่ามีนอนพักตรงนี้อีกครัวหนึ่งของพี่สาว
ตอนนี้อยู่กันนี่มีกี่ครัว
อยู่นี่มีสามแต่ว่าป้าอ้วนมานอนอยู่นี่ไงก็เป็นสี่
ก็ว่าจะลงไปอยู่บ้านเนี่ยมาเลย
สิ้นเดือนคงยัง
ยังนะ เขาไปเอาผ้า
ตอนเช้ามีบ้าน
ครับก็แล้วครับผมครับเดี๋ยวเขาลงไปดูในบ้าน
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ไปเรื่อยไปเรื่อย ยายังมีอยู่เนาะครับเนาะมีอยู่ไหมยา มีอยู่เนาะ เหมือนกันนะนั่น เล่นน้ำนะครับจะเล่นน้ำนะน้ำสกปรก เอาตาแดงนะกลับอาบน้ำให้สะอาดเลย
ใช่แล้วลิ้นเปื่อยนี่น่ะ ยาทาน่ะเองยาทายาทา
อันนี้
มันกัดไม่ต้องไหนนู่นน่ะบ่ได้รับประกันตีนเปื่อยกันหนูใส่รองเท้า
เดินลงไปได้ไหม
นี่ไปซอยได้
ยังเที่ยวอยู่เนี่ย
ไปเขาซอยนี่
มาจะเดินเข้าไปเลยนะไม่เอารถไฟอ่ะ
ทำไม ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ เอายาเข้าไปแจกจ่ายให้กับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับตรงชุมชนบ้านบัวนะครับอำเภอ Nonsung นะครับ ซึ่งตอนนี้รถเราต้องจอดไว้ตรงนู้นนะครับเราไม่สามารถ เข้ามาได้ต้องนั่งเรือ
อันนี้ยาแค่คันเนาะแค่นี้ละว่ามือสองหลังแล้วหายฝากไว้แล้ว
ฝากไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ ซีกนุ่นเนี่ยมันเรือเขาไปได้ไหมล่ะ
ไม่อันนี้หน้าไปฝั่งไหนนะคะหน้าไปบ้านหลังไหน
นี่สองหลังนี่
สองหลังฝั่งนี้เนี่ย ทาบางๆด้วยไม่ต้องทาหนาทาหนาไม่มี
เพราะไอ้นี่เนี่ย ไอ้นี่เดี๋ยวจะไม่ได้ขับไปแจกเลย น่ามันเที่ยวจะเอาเรือลงได้ไหมล่ะ
ไม่ใคร
ปล่อยเลยปล่อยเลย นั่นคือเจ้าหน้าที่ของเรานะครับที่ไป เดินเข้าไปแจกจ่ายยาให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอ Nonsung นะครับ ต้องใช้เชือกราวจับไว้ครับเพราะว่ากระแสน้ำเชี่ยวมากนะครับ โทรหาลุงเลย เอ้า นี่คือเขาเริ่มเป็นข้าวเปื่อยกันแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เริ่มเป็นภาพเปลือยแล้ว
อ๋อเรา
ให้หลังแล้วชุดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยามันยังไม่เพียงพอ
ข้างในนู้นถูกยังยายแกถามไว้ขอจะขอจ้า ขอก็จะขอให้จับไป จะไปกันเหมานะเหมานะ
ครับผมครับกระจายก่อนเดี๋ยวมามันมาเรื่อยๆ ครับผม
นี่ช่างภาพของเรานะครับตอนนี้ ห้อง
กินยากินยา
ไม่มียาทาแล้วครับเป็นอะไรครับ
ผื่นครับผื่น
เท้าคันอ้าวอ๋อ
โชค
นะครับ
เอายาทาเข้ารถให้เรื่อง
เนี่ยครับ
ตรงไปเลยตรงไปเลย ยาทาเปิดกระโปรงข้างๆแกน่ะเปิดเกะข้างๆตัวแกน่ะ
ลุยน้ำมาลุยน้ำมา
ปืนแดงคืนเลย
เรือ ทำไมมันผื่นขึ้นเร็วอย่างเงี้ยครับ
นี่คือผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
อ๋อแสดงว่าเขาแพ้ อ๋อ
น้ำสกปรก
โอ้ผิวบอบบางนะเนี่ยเรา
อันตรายอันตราย
อันนี้เบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้นะ
แฟนพี่อ้อยเนี่ย
ถอยไปเลย
พี่สอน
ไปตรงนี้ก่อน
ไปก่อน
ถอยมาไปนู่น ไปร้านนี้ก่อน
หัวเข้าไป